ครับ พี่น้องทุกท่านครับเรื่องการระงับการจ่าย นะครับเคสนี้ระงับการจ่ายตั้งแต่เดือนกุมภา นะครับ จนถึง ปัจจุบัน คำถามคือว่าการระงับการจ่ายนี้คือ เราจะจ่ายแต่ยังไม่จ่าย นะครับเนื่องจากเป็นคนพิการปัญหาที่พบคือคนพิการรายนี้บัตรหมดอายุครับในเมื่อบัตรหมดอายุในเดือนมกราคมก็เลยจ่ายมกราคมเป็นเดือนสุดท้ายครับเดือนกุมภาพันธ์เลยไม่จ่าย ในเมื่อกุมภาพันธ์ไม่จ่ายก็เลยไปกดระงับไว้ ในระบบสารสนเทศครับ ไปกดไว้ว่าระงับการจ่ายบัตรคนพิการหมดอายุ ถ้าเขาไปต่อบัตรพิการ นะครับทัน นะครับในเดือนกันยายนเนี่ยเราก็ต้องจ่ายเงินย้อน นะครับ ทำไมต้องจ่ายเงินย้อนด้วยเนื่องจากว่ามันเป็นไปตามหนังสือหารือจังหวัดตรัง ซึ่งปัจจุบันถึงแม้เราจะใช้ระเบียบฉบับที่2แล้วแต่ หนังสือหารือตัวใหม่หนังสือหรือแนวทางตัวใหม่มันยังไม่ออกมาก็เลยยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ตามแนวทางหนังสือหารือตัวนี้นะครับบอกว่าได้ระงับเบิกจ่ายเบี้ยความพิการไว้นะครับตั้งแต่ตุลา56อันนี้ลักษณะเดียวกันเลยมกราคม64ต่อมา27ธันวาคม56ในปีงบประมาณเดียวกันเหมือนกันครับรายนี้เขาไปต่อบัตร พิการมาแล้วครับ ไปต่อบัตรพิการมาเมื่อวันที่25สิงหาคมปี64ครับ25สิงหาคม64ไปต่อบัตรมาแล้ว นะครับและได้บัตรเป็นบัตรตลอดชีพครับดังนั้นจึงเป็นไปตามเกณฑ์หนังสือฉบับนี้ครับ มาต่อนะครับ สื่อฉบับนี้บอกว่า จังหวัดตรังพิจารณานะครับกรมกระทรวงมหาดไทยมีความเห็นว่าไงนะครับ ว่า เมื่อต่อบัตรมาแล้วก็จะต้องจ่ายเงินเบี้ยความพิการย้อนหลังให้เขาถูกต้องไหมกระทรวงมหาดไทยโดยความเห็นของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับได้มีความเห็นว่าคนพิการจะมีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพต้องมีคุณสมบัติตามข้อ6นะครับมีสัญชาติไทย ภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านนะครับ และมีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับณปัจจุบันก็คือจะต้องไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐนะครับประกอบการจ่ายเงินเบี้ยความพิการต้องตรวจสอบสถานะนะครับการดำรงชีวิตอยู่ปรากฏตามข้อเท็จจริงว่าคนพิการเนี่ยได้แสดงบัตรประจำตัวคนพิการหมดอายุเจ้าที่ได้ระงับการจ่ายก็เลยไม่จ่ายตั้งแต่กุมภาพันธ์มานะครับต่อมาผู้สูงอายุต่อบัตรแล้วได้นำบัตรมาแสดงต่อเรา นะครับ เราก็จะต้องจ่ายเงินให้กับคนพิการดังกล่าวตั้งแต่ เขาบัตรหมดอายุครับจนถึงเดือนกันยายนนะครับในนี้ก็คือ ต้องไปต่อบัตร ที่บัตรหมดอายุเนี่ยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับจนถึงกันยายนเนี่ยอันนี้ต้องจ่ายย้อนให้กับเขานะครับเพราะอะไรครับ เนื่องจากการที่บัตรผู้พิการหมดอายุเนี่ยเป็นเพียงการขาดเอกสารประกอบการรับเงินเท่านั้นไม่ทำให้คุณสมบัติผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยความพิการสิ้นสุดลงตามข้อ 14 วงเล็บ 2 นะครับแห่งระเบียบเบี้ยความพิการ นะครับดังนั้น การสิ้นสุดการรับเงินไม่ว่าเป็นผู้สูงอายุหรือคนพิการจะอยู่ในข้อ 14 กันหมดงั้นเคสนี้ครับจะต้อง จ่ายเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ย้อนหลังครับ ถามว่าแล้วทำไงครับกดระงับจ่ายไว้นะครับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย กดยืนยันไปแล้ว แต่ตัวเองลืมครับ ลืมไปเอาระงับจ่ายออก ทำอย่างไรดีทำอะไรไม่ได้แล้วครับนะตอนนี้ ท่านก็ต้องใช้เงินองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจ่ายไปครับเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยเขาจะมีโอนเงินเหลือจ่ายมาให้ ถ้าท่านพอมีเงินเหลือจ่ายท่านก็เอาเงินเหลือจ่ายจ่ายไปนะครับถ้าผู้บังคับบัญชาบอกว่าไม่ได้ต้องขอกรมส่งเสริมท่านก็ขอกรมส่งเสริมแต่ดูก่อนนะว่ามีเงินเหลือจ่ายหรือเปล่า นะครับก็ทำเรื่องหารือไปครับว่า ถ้าท่านไม่ได้เงินเหลือจ่ายนะแต่ถ้าเกิดท่านได้เงินเหลือจ่าย มา 8,000 นะครับพอดีเลย10 เดือนสมมตินะครับ ถ้าเกิดว่า ได้มาไม่ครบหรือไม่ได้เลยท่านก็ ใช้เงินอบท.จ่ายถ้าผู้บังคับบัญชาไม่ยอมนะครับท่านก็หารือไปว่า จะให้ใช้เงินไหนจ่ายในเมื่อท่านกดระงับการจ่ายไว้แต่ว่าเขาไปต่อบัตรมาแล้ว นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ในเรื่องของการระงับการจ่ายนะถ้าเกิดใครลืมเนี่ยอันนี้ก็ทำไม่ได้รอดูรุ้นวันจันทร์ว่าจะมีเงินโอนเข้ามาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้กรมบัญชีกลางมีหนังสือแจ้งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเมื่อ วานนี้นะครับว่ามีเงินเหลือจ่ายผู้สูงอายุ เยอะนะครับเป็นพันล้านนะครับแล้วก็มีของเบี้ยความพิการอีกนะครับที่จะต้องส่งคืนกลับมาที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นฝากไว้ครับระมัดระวังให้ดีในเรื่องของการระงับการจ่ายไว้และลืมเอาออกและมีการกดยืนยันนะครับจะเกิดปัญหาเรื่องของการ ไม่โอนเงินมาให้ในเดือนกันยายนเดือนกันยายนกดยืนยันดีไหมกดยืนยันไปก็เท่านั้นครับข้ามปีงบประมาณแล้วนะครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ